อคอยกินมันมะเือคืนเาเียงจะตากินดิบกินชุกก็เห็นว่ายังอาย,ยอ,อยู่ค่อยเช้ามันพอคอยกวา,า,าก็หุ่นมัน่เกมันต้มแล้วก็ตานวนกินเยอะมากกินดิบควก็กินวัดเขาบอกบอกวัดเขาบอกอันเปูเค้นว่าให้กินน,นะนะะนะ ให้กินอันมักก้วยนะไม่ต้อใช้อันให้กินมักก้วยแบบผานเสียงเสียงผานเสียงบางๆแล้วก็นผานเสียงบางๆแล้วก็กินกับเกลือขนาดจำเกลือกินกินจักอันเครงเครงนวย่ะแหล่ชิดีเขาบอเคยกินมาแล้วเพวื่อนเคยดีเพาย,ยงไงอ้อะคอกอะกอยู่เว้ย มดเบิกเงินไปแล้วออองเปลือกมาดูนี่คือลงทองมันไอ้พอมันห่างๆไปไหนเออไปห่างไปแมนความสิแมนความปูเคนเวาอยู่มันมันห่างเออไ่กลัวเองมันจะพลาดก็ใช่เกลือบอ่ะเอออิงบุกไอซแล้วเนาะเอออิงบุกไอซ